ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสําำหรับวันนี้ขบันดาท่านพุทธบริษัทฟังเรื่องหน,นีนรกตอนที่17สําหรับตอนที่17นี่ก็มีศินห้าโดยเฉพาะแล้วอาจจะมีกำหมดสิบต่อท้ายอีกคือว่าที่พูดมาแล้วนั้นทั้งหมดเป็นศินห้าควบกำหมดสิบ แต่ก็เป็นการมาเอิญอย่างยิ่งที่กำบดสิบไม่มีสินไม่มีไม่มีบทสุราอยู่ด้วยคือไม่มีข้อวสุราดังนั้นวันนี้ในตอนต้นนี้ขอพูดเรื่องข้อสุราแต่ในการพูดต่อไปนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นจะไม่ต้องอธิบายมาก คำว่าสุราเมรัยนี่บรรดาท่านพุทธบรินัน้นหลายรู้จักดีอยู่แล้วและก็โทษเขาสุราและเมรัยเป็นยังไงเ็าทราบอยู่แล้วในปัจจุบันแต่ก่อนจะพูดถึงข้อว่าสุราเมรัยการดื่มน้ำเมาสุราี่แปลของกลัน่นเมรัยนี่ยังไม่เด้กลั่นเช่นน้ำขาวโอ้น้ำตันเมาเป็นต้น ก่อนจะพูดถึงเรื่องนี้ก็ขอพูดเรื่องการหนีนรกอย่างย่อไว้ก่อนคำว่าย่อก็หมายความว่าย่อเฉพาะคำพูดแต่สูตรจริงๆเต็มอัตราการหนีนรกสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ไว้ตัดสังโยชน์สามรายการที่เป็นกิเลสใหญ่ ซึ่งเป็นเครื่องผูกพันกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ลงอบายภูมิสัญญาตจริงๆมีความรู้สึกตามนี้คิดว่าชีวิตนี้จะไม่ตาย <c oughs> และกมีความสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและพระอริยสงฆ์ไม่ยอมใช้ปัญญาพิจารณาความดีของท่านไม่ยอมรับนับถือเลย และก็ระเมิดศินห้าคือการรักษาศาินไม่จริงไม่จังสักได้ว,ว่าสมาทานแล้วก็เลิกกันไปอย่างนี้ถือว่าคนตกอยู่ในขอบข่ายของกิเลสคือสัญญต์ที่คอยร้อยรัดบรรดาเป็นพุทธบริษัทที่ไม่ปฏิบัติตนจริงให้ลงอบายูมงถ้าเราจะหนีกันพระพุทธเจ้าแนะนำไว้ว่า ให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายและสมเด็จพระจอมไตรทรสแนะนำว่าจงอย่าประมาทในชีวิตจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้าถึงเราในวันพรุ่งนี้ให้มีความรู้สึกว่าความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ไว้เสมอจะได้สร้างความดีความดีอันดับแรก ที่สามารถจะดึงเราให้พ้นนรกโชคราวนั่นก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์แล้วก็มีการปฏิบัติตรงต่อสินห้าคือรักษาสินห้าหครบถ้วนอย่างนี้เป็นปกติเท่านี้ละบรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่คือหนึ่งนรก สองเปรตสามสุรกายสี่สติิชานจะไม่มีแก่ท่านทุกทุกชาติไปถ้ากายเกิดของท่านยังมีกี่ชาติแดนเรื้อวสีนี้ท่านจะไมไ่กลับมาอีกบาปกรรมเก่าเก่าที่บรรดาท่านพุทธบริษัททำไปแล้ว <c oughs> จะเป็นบาปหนักบาปไหนบาปเบาขนายไหนขนาดไหนก็ตาม ไม่สามารถจะดึงท่านลงอบายภูมิต่อไปความจริงความรู้สึกการตัดอรมณ์้งสามรายการนี้ก็รู้สึกว่าไม่ยากเพราะคนที่มีปัญญาถ้าไม่ไร้สติสมัญญะไม่มีความประมาทเพราะการดื่มสุราได้ไม่ไรก็เข้าใจตามความเป็นจริงได้ว่าชีวิตนี้ตายแน่ เรื่อความตายก็ไม่ใช่ต้องรอแก่ถึงตายท่านนั้นหลายผู้รับฟังก็เห็นแล้วว่าเด็กที่เกิดมาภายหลังเราตายไปแล้วไม่รู้ว่าเท่าไรเหลือแต่เราเท่านั้นที่ความตายจะเข้ามาถึงอะไรก็ไม่ทราบข้อน,นี้ก็เป็นของคิดถึงง่ายๆสำหรับพระพุทธเจ้าก,ก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดี เราจะเชื่อก็เชื่อกันที่ศีลพิจารณาดูว่าศีลห้ามีประโยชน์กับเราไหมการฆ่าสัตว์ตชีวิตเราอาจจะชอบทำเขาก็ได้แต่ถ้าเขาทำเราบ้างเราก็ไม่ชอบถ้าเราเมื่อข้อนี้ก็มีแต่ศัตรูข้อที่สองการลักการขโมยของของชาวบ้าน นี่อันตรายใหญ่ก็มีกับเราลองคิดท้งใจเราบ้างว่าทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยยากแต่ใครก็ทําแบบนั้นเข้าเราจะมีความรู้สึกยังไงเราก็ไม่ชอบใจเหมือนกันในข้อต่อไปคือกาเมสุมมชาจารย์สามีพัญญาของเราที่เรารักถ้าใครมาละเมิดความรักเราจะพอใจไหมเราไม่พอใจ ถ้าไปทำกับเขาเขาก็ไม่พอใจเราก็สร้างศัตรูวาจามุสาวาทคนที่มีจิตสอะอาดจริง,รงๆเขาไม่พูดโกหกหมดเหตุเพราะเป็นปัจจัยให้เพื่อนที่รักเขาจะเป็นศัตรูกับเราเขาเกลียดน้ำหน้าที่เราพูดไม่จริงในการเดมสุรามีไรเป็นปัจจัยเกิดความระหมาดทำชั่วทุกอย่างได้ นีร่ระบรรดาแต่พุทธบริษัททหลายถ้าเราเมิดศสินมันก็ชั่วแบบนี้มีแต่ความเรร้อนรวมความในการจะรักษาศินเป็นของไม่หนักตอนนี้ไปก็ขอพูดถึงศิลข้อที่ห้าสำหรับสินข้อที่ห้าังกล่าวว่าสุรามีระยะมชะป,ประมาณฐานาเวรมณีเราจะงดเว้นไม่ดื่มสุราจดไม่ไร ันมเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาทเพราะการดื่มสุราและเมรัยบรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้านจริงๆเพื่อความเข้าใจถ้าพูดภาษาพระก็รู้สึกว่าจะนิ่มนวลเกินไปเข้าใจยาก <c oughs> เวลานี้กำลังคุยกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ขอพูดภาษาชาวบ,บ้านก็แล้วกันคนกินเหล้าเรืกว่าคนกินสุราและเมรัยก็ถือว่าคนนั้นตั้งใจเป็นคนบ้าโกรธไหมท่านที่ดื่มสุราและไมไรัยท่านโกรธหรือเปล่าเวลาท่านไม่เมาลองมองดูเพื่อนของท่านที่เมาอยู่ก็แล้วกัน ตามโบติเธออาจจะมีจริยานิ่มโนนมากพูดจามีเหตุมีผลทำกายงานดีพอกินเหล้าเมาพอเมาขั้นต้นเ,เรียกว่าเมาพอเซนิดนิดจิตเติมห,หวันไหวสุราแปบวบกราลาสามารถกล้าทำความชั่วได้ทุกอย่างได้ยเ,เรียกว่าความชั่วทุกอย่างทำได้หมด กล้าแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นความกล้าครั้งแรกก่อนที่จะซื้อเหล้าครั้งแรกจะตอนแล้วตัวอ,อีกหาเเหล้าทสุรานี่มันแพงเกินไปรถเท่านั้นได้ไหมรถเท่านี้ได้ไหมตอนนี้ยังไม่กล้าเพราะยังไม่ดืม่มแต่พอดื่มเข้าไปมันเหมือนความกล้าปรากฏตอนนี้เอามาเลยเท่าไรเท่ากัน หมดเท่าไรหมดไปนี่ความกล้าเกิดขึ้นแล้วแต่กล้านี้ไม่ใช่กล้าดีกล้ากล้าสร้างความยิหายขายตนให้เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวเงินมันสุดสิ้นไปแล้วก็สามารถกล้าทําความชั่วได้ทุกอย่างคนที่เคยดื่มสุราแล้วเลิกดื่มสุราแล้วเขารายงานให้ทราบว่าเกลียดคนดื่มสุรามาก เคยถามว่าสมัยที่คุณดื่มสุราคุณมีความรู้สึกยังไงเขาตอบว่าจริยาแบบนั้นที่ทำไปมันภูมิใจนี่เห็นได้ว่าคนมึนเมาสุราเนี่ยสามารถสร้างความเร็วได้ทุกอย่างตอนนี้โทษเรืกก่องการดื่มสุราดามไรอาตมาจะไม่พูดมากเพราะคนรู้จักอยู่แล้วไอ้เงินที่ดื่มสุราดามไรที่บรรดาแต่พุทธบริษัท ถ้าเราจะเก็บไว้ไม่ใช้มันเลยเนี่ยเก็บฝาธนาคารไว้เข้าใจว่าดอกเบีย้ยจะงอกปีนี้ก็ได้หลายบาทแต่ว่าเราเป็นคนฐานะไม่ค่อยดีนักก็ไม่เก็บเวลาจะใช้แต่ใช้ซื้อกับข้าวซื้ออาหารการบริโภคให้ลูกไปโรงเรียน เอาเงินจํานวนนี้เสียค่าเล่าเรียนสขาถาลูกเรียนมัธยมแต่ว่าหาวิจยลาลแลไม่ยอะยาลัยเข้าใจว่าสามารถจะช่วยโรคได้ดีอาตมาเองก็ไปเคยดื่มสุรามาตั้งแต่เกิดจนตั้งบัตรเวลานี้ยังไม่รู้รสสุราจริงๆเป็นยังไงและเขาดื่มสุรากันวันนะัท่าไรก็ไม่ทราบ สมมติว่าเวลานี้ค่าของเงินมันตกหากว่าท่านจะดื่มสุราและเมรไรสักวันละสิบบาทเข้าใจว่าไม่อยู่นะถ้าคอสุราถ้าคนที่ดื่มสุราได้ความจําเป็นอันนี้ไม่เป็นไรคนดื่มสุราคอสุราจ,จริงวันละสิบ,บาทไม่อยู่แน่สมมติว่าวันละสิบบาท ถ้าสิบวันท่านต้องเสียไปร้อยบาทถ้าสามสิบวันท่านเสียไปสามร้อยบาทถ้าปีหนึ่งท่านเสียไปสามพันสามพันเศษสามพันหกร้อยสามพันหกร้อยเท่าไรก็ตามเป็นวันของปีรวมความว่าปีหนึ่งท่านต้องสูญเสียเงินไปเฉยๆสามพันบาทเศษถ้าวันละสิบบาทอ,าอย่างน้อย นอกจากนั้นยังเสียเวลาทำมาหากินอีกหากว่าท่านจะใช้เวลาท้งเวลาดื่มธุราดนำะไม่ไรไมาอยู่สร้างความเป็นสุขกับเลูกกับเมียรเรื่องกับผัวที่บ้านไม่ดีกว่าหรือหรือว่าเ,อาเวลานั้นมันประกอบกิจการงานเล็กๆน้อยๆชาวบ้านจักตอกบ้างปลูกผักบ้างรดน้ำพรดินผักบ้าง ให้ความสะดวกให้ความปลอดภัยกับกับต้ดผักต้นไม้ของท่านอย่างนี้จะมีประโยชน์กว่าหรือว่าท่านนั้นหลายจ้าเงินค่าสุรามาเช่าที่เล็กๆแล้วก็ซื้อพัน์ผักน้อยๆต่างกำลังเงินสามพันบาทเศษต่อหนึ่งปีเอามาปลูกผักขายได้ดดอกปลูกดอก,ดกไม้ขายได้เงินมันจะง,งอกมันสามารถจะสร้างความร่ำรวยกับท่านได้ แต่ว่าท่านหลายเป็นที่น่าเชืน่นใจะต่พระพูดแบบนี้นะมันก็เป็นการไม่ถูกใจคนดื่มสุราอาตมาก็ขอให้อาภาัยด้วยถ้าพูดให้เข้าใจสำหรับคนที่ท่านไม่ติดสุราคนที่ชอบสุราจริงๆก็ไม่เป็นไรตามใจท่านพระพุทธว่าพระก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดี มีหน้าที่แค่แนะนำเท่านั้นแต่การแนะนำวันนี้อาจจะแรงไปนิดหนึ่งต้องขออภัยด้วยที่มาว่ากันถึงโทษทั้งการดื่มสุราและมีัยไอีกชั้นหนึ่งเป็นเหตุให้ถูกชาวบ้านเขาเหยียดหยามว่าเราเป็นคนเลวจริงๆแนะ้ะคนดื่มสุราเมนไ่ยไม่มีศักศรีอะไร ใครเขาจะค,คบหาสมาคมด้วยก็แค่ประโยชน์ของเขาเท่านั้นถ้าอยคบอย่างเป็นมิตรแท้นี่หายากบรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมารู้จิตใจคือรู้จักชาวบ้านที่ไม่ดื่มสุราและไม่ไรถ้าเวลามีความจำเป็นเรื่องจะเป็นจะตายเกิดขึ้นเขาจะไปไปแนะนำและไปหาท่านไปขอร้องท่านพตายามปกติ เขาก็รู้สึกเหยียดยามบางทีไม่มีความรู้สึกแต่ใจพูดออกมาทางปากตัวนี่ได้ยินเสมอๆก็รวมความแล้วว่าการดื่มสุราได้ไม่ดีสำหรับชาติปัจจุบันถ้าเธอพูดสัมรายพภพไอ้ชาติข้างหน้าในเรามองไม่เห็น จะบอกอาน,นิสงส์าติก่อนของท่านที่มารับผลในชาตินี้อาน,นิสงส์ในการดื่มสุราก็คือหนึ่งดื่มอยากแบบเบาๆไม่เมาไม่มากนักเกิดมาชาตินี้เป็นคนเป็นโรคปวดทิศสะบ่อยๆถ้ามากเป็นหน่อยจะปวดทิ่สะเป็นปกติ ถ้าดื่มสุราปาปกลางโทษสุราปาปกลางจะเป็นโรคสมประสาทถ้าดื่มสุราขนาดหนักที่เรียกว่าด็อกเตอร์สุราก็จะเป็นโรคบา้าประโยชน์ให้อย่างนี้บรรดาแทนพุทธบริษัทจะได้ความเมาขอแนะนำไม่เพียงเท่านี้นอกจากเท่านี้แล้วการดื่มสุราระมีอะไรทำได้ทุกอย่างในความชั่ว ขอแนะนําว่าธรรมดาท่านพุทธบริษัททหลายต้องการหนีนรกเคยปฏิบัติในกรรมบทสิบเราสินตานิกล่าวมาแล้วทั้งหมดแต่ก็ยังไม่หมดธรรมดาท่านพุทธบริษัทวันนี้ขอตีควบจะไม่พูดยาวนะักต่อไปก็เป็นกรหมดสิบด้านจิตใจด้านจิตใจคือความรู้สึกนี่มีสมอย่างหนึ่ง อาวิชาเพ่งเลียงอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนตัดข้อนี้ทิ้งไปถ้าเข้ากมดสิบตัดความรู้สึกอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนโดยไม่ชอบทำบอกจากใจคือเป็นคนที่มีกําลังใจไม่ใหญ่ได้ทรัพย์สินงของใครมาโดยไม่ชอบทำและก็อสอง พยาบาทมีการจองล้างจองผนังความโกรธนะั้นมีแน่แต่ก็ตัดความโกรธอาจจะมีเพื่อเราจะไม่ใช่พระอนาคาม,มีต้องมีแต่ว่าตัดความจองล้างจองผนันออกไปโกรดหายแล้วก็แล้วกัน,กนถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแลวก็สามสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกเห็นชอบตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ก็ขอตีย่อ,อก,กันเพราะแรงไม่คดีตอนที่ 17... บเจ็ดอ้อโทษตอนที่16ที่ผ่านมาพูดไปพูดมาเกือบหมดแรงเกือบหมดจริงๆเกือบจะไม่จบเรื่องจะไม่จบตอนแต่ตอนนี้พักผ่อนแล้วก็มีแรงบ้างแต่ก็ไม่แน่ใจนักไปจะพูดหนักคนสัเท่าไหร่ในเวลาสักเท่าไหร่ สำหรับกรรมวจิบที่บอกแล้วว่ามีทั้งศีลและธรรมศีลก็คือว่าศีลทุกข้อที่ผ่านมาแล้วฝ่ายธรรมะชัดช้ก็คือไก่แอมคือมโนกรรมที่ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครอย่างหนึ่งไม่พยาบาทจองลางจองผานอย่างหนึ่งมีความเห็นถูกตามคือพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนอย่างหนึ่ง ความจริงทำหน้สามรายการนี้ถ้าอย่างอ่อนก็เป็นพระสีธาคามีถ้าปฏิบัติได้อย่างกลางกลางก็เป็นนาคามีถ้าปฏิบัติได้ดับสูงสุดเป็นอรหันเลยธรรมสามรายการนี้ไม่ใช่ของเล็กน้อยหนักมากใหญ่มากมีมีคณมีประโยชน์มาก ก็มาพูดกันตรงไปตรงมาตีไม่สัน้นว่าการอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นแต่มันยังไม่ได้หยิบเอามานี่ทำไมจะต้องมีบาปด้วยหรือจะลืมว่าบาปนี่แปลว่าชั่วถ้าคิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของเขาโดยไม่ชอบทำลักบ้างขงโมยบ้างอยากจะแย่งบ้างอยากจะโกงบ้างเปน็นต้น อย่างนี้ที่ว่าคิดบาปจิตเป็นบาปคิดชั่วถ้าจิตไม่คิดชั่วแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นกับใจหรือจิตกายก็ดีวาจาก็ดีขึ้นกับจิตด้วใจาจ,จิตก็ได้ใจก็ได้เพราะชาวบ้านชอบโปวดใจบา,บางคนก็ชอบโปวดจิตเพราะจิตด้วยใจมีอำนาจสั่งกายถ้าจิตคิดเลวกายก็ทำเลว แล้วก็จิตก็มีอำนาจสั่งวาจาถ้าจิตคิดเร็ววาจาที่พูดก็พูดเร็วถ้าจิตคิดดีกายก็ทำดีวาจาก็พูดดีฉะนั้นการที่ท่านเอาจิตเข้าไปคิดแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้ทำจะมีโทษจะมีบาปไหมต้องขอตอบว่าโทษนามีแน่ การลักการขโมยการยื้อย่างทรัพย์สมบัติของคนอื่นโทษที่เพิงได้กับท่านในชาติปัจจุบันคือชาวบ,บ้านเขาเกลียดและก็มีอารมณ์ไม่เป็นสุขโทษในสัมปรายพภพคือชาติหน้าดูกันชาตินี้ก็ได้ว่าคนที่มีจิตคิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติเขางผูคนอื่นโดยไม่ชอบทำโกงบ้าง บวกบ้างอะไรก็ตามเรยกว่ายื้อแย่งเขามาได้โดยไม่ชอบธรรมก็แล้วกันเขาไม่เต็มใจให้ก็ามามาจนได้ด้เรื่องเดียมต่างๆโทษทันเยียบพืงได้ในการต่อไปก็คือ1ตั้งใจให้ไฟไม่บ้านเผาผลาญทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่ให้พินาศไป2อเป็นการตั้งใจให้พลลมพัดบ้านให้บ้านพัง สาตั้งใจให้น้ําท่วมให้ทรัพย์สินเสียหายสี่ตั้งใจให้ผู้ร้ายคือขอโมยโจรจร่วงราวลักของปล้นเป็นต้นและจี้เป็นต้นโทษก็ทินนาทานเป็นอย่างนี้ถ้าจิตเราคิดได้ทินาทานก็เป็นการคิดให้อาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราเพราะโทษก็น,นิทานิทาทานที่ที่ทำมา ญาติโยนทั้งหลายโดยทุ่นหน้าเพื่อทราบไฟที่ไหม้บ้านมาเพราะท้ออธินาทานโกงเขาบ้างบวกเขาบ้างจี้ปล้นเขาบ้างอย่างนี้เป็นต้นเรน้นําท่วมบ้านขอเสียหายลมพัดเท้นานานพังของเสียหายหรือว่าถูกโจมภายปล้นมาจากท้ออธินาทั้งสิน้นอธินาทานทั้งสิน้นอธินาทานคือลักขโมยแย่งจี้เขาปล้นเขามันมาจากอะไร ร่างกายของเราจริงๆมันไม่ต่างกับไมซีกและไมสูงคือถ้าจะมีสภาพให้ใกล้เคียงกันจริงๆก็อยู่ในสภาพของหุน่นหุ่นถ้าคนไม่ชักไม่นำมันเต้นมันก็ไม่เต้นมันจะนอนเฉยๆถ้าคนไปยกขึ้นมันก็ยืนเอาวางกระแขงลงมันก็นอน เอหัวลงอาขาขึ้นมันก็หัวลงขาเทา้ทาเช้าชีฟ้าหุ่นมันไม่มีความรู้สึกที่มันเป็นไปได้อย่างนั้นเพราะคนบังคับข้อน,นี้มีมาชั้นใดจิตใจก็คลคนร่างกายก็มันหุน่นในเมื่อจิตใจบังคับร่างกายมันก็ทําถ้าถามว่าจิตใจบังคับแบบนั้นตายแลย้วจะไปอบาย,ยบภูมิได้ยัง,ยงไง อย่าลืมว่าอยากได้ทรัพย์สมบัติของเขาคืออยากจะโกงบ้างอยากจะตีปล้นบ,บ้างอยากจะปล้นบ้างอย่างนี้เป็นต้นจิตมันคิดแรงมากกว่าที่จะพูดต่อไปตัวอย่างที่ยาเพิ่งเห็นอย่างแท่งโกตุฮาริกะขณะที่นั่งกินข้าวอยู่เธอเป็นคนจน เข้ามาในบ้านเขาแนะนกบวบาดีท่านก็หาบดีก็ให้ข้าวที่คนฉลับใช้กินข้าวที่คนรับใช้กินน่ยมันก็ดีสําหรับท่านผู้นี้อยู่แล้วเพราะท่านผู้นี้เป็นคนจนเดินลัดป่ามาหลายวันโอ้ยข้าวมานานหลายวันสามสี่วันคนอดตนนานมีความหิวจะจัดมีความอยากจะจัด,จดประเภทนี้แม้แต่ข้าวบูดก็พร้อมจะกินได้ แต่บ่านก็หาวัดีได้เศรษฐีบากอาหารคนใช้เนี่ยเขาไม่เลวอย่างเลวที่สุดเขาไอ้มีแกงปลาแกงหมูแกงไก่อาหารประเภทนี้ใส่เป็นของเลวสำหรับมหาเศรษฐีแต่คนจนถือว่าเป็นของดีชั้นเลิศท่านให้อาหารที่แล้วคนรับใช้กินก็ให้กินเขาก็กินแบบอร่รอย แต่ว่าท่านก็นหอาบุดีกับกินข้าวมัทุปายาตข้าวแบบนี้มันแพงถนัดใจบรรดาแตนพุทธบริษัททั้งหลายคนปกติธรบรรดาอาจจะกินได้อย่างฐา,าน่าอัรมาน่ถ้าจะกินข้าวมัทุปายาตต้องเก็บเงินที่บรรดาแทนพุทธบริษัทเอาไว้เป็นส่วนตัวหลายปีเพราะมันแพงจัด อาตมาก็มีความรู้สึกว่าของที่เขาว่าดีเนี่ยมันก็ไม่สำคัญสําคัญแค่กินอิม่มแต่ความรู้สึกของคนที่ไม่ได้กินมันต้องเป็นอย่างนั้นและข้าวมาทุกพยา่าตาวน,นี้ท่านกินแล้วถ้าน็็แบ่งให้สุนัขถึงเป็นสุนัขตัวเมียมันหมาะอยู่ใ,ใกล้ๆแบ่งให้กินบ้างท่านก,ก็กินบ้างแบ่งสุนัขก,กินบ้าง โกตัวนี้กะมองแล้วก็มีความรู้สึกว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันมีบุญเราเป็นคนสีอีกยังไม่ดินข้าวมาทุกปา่าญาิแต่เจะหมาตัวนี้มันดีถ้าญาติสามารถกินข้าวมาทุกป่าญาติได้เท่ามาหาเศรษฐีขณะนั้นก็ยังมีจิตใจปลื้มปีติยินดีกับสุนัขอยู่เขาก็ขาดใจตายไปในขณะนั้น จิตออกจากร่างของเขาเข้าไปสู่คันของนาสุนัขเลยเป็นลูกหมาไปนีระบรรดาแานพุทธบริษัททั้งหลายขณะใดที่มีจิตกังวลอยู่ในเรื่องอะไรเมื่อจิตใจของท่านก่อนจะออกจากร่างมันจะไปจุดนั้นและก็ตัวอย่างที่ท่านหนึ่งอย่างท่านติดสะซึ่งเป็นพระ พระองค์เนี่แต่มาสงสัยว่าจะเป็นพระอริยเจา้านี่ท่านก็สนใจในจีบวนแพรของท่านเหมือนกันขณะที่พี่สาวาจีบวนแพรมาให้ท่านชอบใจอยากจะหม่มแต่เวลานั้นมันก็ป่่นหนักไม่สามารถจะห่มได้จิตใจก็มีความข้องใจมีพรามามปรารถนาอยู่แต่ถ้าว่าสาวกของ,องสมเด็จพระบรมครู พระองค์นี้เคร่งครัดในพระธรรมวินัยมากความจริงผ้าแพรผืนนั้นมันก็ผ้าของท่านเองเทเดิมทีเดียวเป็นผ้าเนื้อหยาบให้พี่สาวไปเย็บไป,ปย้อมพี่สาวเห็นมันหยาบเกินไปได้ทำเสืใหม่ดึงได้มากรอใหม่ใจการเสื้ใหม่เสร็จค็นนานหน่อยเป็นผ้าเนื้อบางๆาเรียกว่าผ้าสาดก ผ้าสส่เราจริงๆอาตมาไม่รู้จักก็เลยล่อจีวรแพรจีวรใหม่เข้าไปเลยก็หมดเรื่องหมดราวไปเป็นผ้าชั้นดีที่หนึ่งสมัยนั้นท่านก็ชอบถ้าคิดอยากจะห่มจีวรเสียตัวนั้นแต่มันก็ไม่หายสักทีนอนลุกไม่ขึ้นก็พอดีขณะที่พีสาวเอาผ้าจีวรเนื้อดีมาให้ท่านบอกว่านี่เป็นผ้าของฉันพี่ ผ้าก็ฉันเนื้อ,อยาบพี่หยิบผ้าผิดผ้าเนื้อดีอันนี้ฉันรับไม่ได้พี่สายก็บอกว่าไม่ใช่มันผ้าของคุณเองแต่พี่ไปทําให้มันดีขึ้นท่านยิงยอมรับรับแล้วก็ไม่ซาจะห่มลุกไม่ขึ้นคิดว่าตาหายมีแรงมาไายจะห่มผ้าเหมือนนั้นในที่สุดท่านก็นตายไปเสียก่อน หลังจากตายแล้วก็ไปเกิดในเป็นเลนในได้เข็บของจีวรเลนตัวเล็กๆนิดๆมองเห็นยากเมื่อตายเจ็ดวันก็ตายจากเลนไปเกิดชั้นโดสิทนี่แหะบรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นว่าถ้าจิตเราคิดประเภทไหนมันได้อย่างนั้นเวลาตายไปตัวไม่ได้ไปจิตไปมมนไน่เมื่อท่านหลายอยากจะได้ทรัย์สินกับคลอื่นน่ กข้ามาเป็นสบัยของตนโดยไม่ชอบธรรมก็ถือว่าเป็นการคิดอยากให้ไฟไหม้บ้านคิดอยากให้ลมพัดบ้านเห็นบ้านพังทรัพย์สินเสียหายอยากให้น้ําท่วมให้ทรัพย์สินเสียหายอยากให้โจรปล้นของท่านลักขโมยปล้นจี้เป็นตน้นอรันดาแต่งพุทธศาสนิกชนก็เลยไม่ได้พูดทั้งคุนกันพูดแต่โทษ เวลาก็หมดพอด,ดีสำหรับตอนนี้ขอยุติเพียงแตนน่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสด์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแด่บ,บรรดาแท่พุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี